สบายดีมื้อนี้ก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กับฮีโร่ ปากิโตเนาะ มื้อนี้บ่มีแข่งเนาะมาอยู่ในแหล่งแล้วก็ <laughs> เล่นคนเดียว คือเก่า เดี๋ยว
Initiate retreat. You have slain an enemy.
เรียบร้อย ยิงมา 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 ขอเดี๋ยวบอกโอ้ยเนาะ
Killing spree.
<laughs> เนาะ ว่าสิเล่นกับหมู่แต่ว่า ยังบ่มาเนาะแต่เขาเห็นยังแต่ก็บ่ได้บังคับกันดอก <laughs> เออ ขอยาขากันได้บ่
You have been slain.
แฟนนี่ได้ขาเนาะ ตายสองแล้วขาสอง สวยหนึ่งเฮ้ยอันนี้มันสกอร์ ของ โรเจอร์ กัปตันโรเจอร์ มาซอยบนเนี่ยได้ปะ
Request backup.
ไอ้
Your team destroyed a turret.
ลิเลียนมัน ด่านเนาะข้างบนมันอยู่สองคน เป็นโรเจอร์กับ มัดทบ สองกับสองเลย สองกับสองเลยว้าวเล่น สองกับสองเลยอ่ะ
Shut down.
โอเค
You have slain an enemy.
สองกับสองมา ไว้คือไว้ที่ ไปใช้อะไรมันนั่น ปึ๊บ <laughs> มันไปเอาเหลือเดี๋ยวมันก็วาร์ปมันเอาเพราะว่าลิงมันเอาวาร์ปมา เอ้ยมาแล้วจอห์นสัน มาบกา ส่วนที่เดียวนี่ นาง่ายเลย บ่มาเฮ้ยมันไปกลางวะ
Killing spree.
ไปกลางกับเซนเฮา
Shut down.
เฮ้ย มาดีเนาะ
An enemy has been slain.
ผม <laughs> นึกว่า
Launch attack.
แนวนังยิงมันนะ
An ally has been slain.
แฟนนี้ฟาร์มเนาะ ฟาร์มโหดเกินเนี่ย
Initiate retreat.
อีกสแต็กนึง มาดักนะ ยันแต่มันแสแข็งเอาโลลาเนาะ แต่ยิงเอาโลลา ลิงกับสลับเลนอะไรวะเนี่ย โอเค ขามาไกลอีกจักหน่อยนะสักหน่อยนะ บ่มาเนาะ มา
Our turret has been destroyed. Enemy killing!
เอามันติ
An enemy has been slain.
นั่นแหละ
Double kill.
นั่นแหละโอ้ย
Your team destroyed a turret.
แฟนนี้มาแฟนนี้ มา
Our turret is under attack.
แฟนนี้มาเอาลิงไปหลังเส เราเจอทีมหลัง บึม บึม โปเกโตโปเกโตเล่นม่วนนะโปเกโตนะ
An enemy has been slain.
ใครบ่มีก็หามาเล่นโลดแบบ
An enemy has been slain.
มัดหนักเนาะ มัดเดียวจอด ใส่ตะหมาเลย อ้าว เออ คือสตันโดนแต่ว่า
Shut down.
ลอย ไหนยิงมันมา สวนบ่ สวนบ่ เอาก็เอาดิ เอาก็เอาดิ <laughs> เอาวะเอาเลย ค่อยๆเข้าเนาะ
An ally has slain the turtle.
เดี๋ยวสิเล่นว่าสิเล่น2เกมเอามาเนี่ย เล่น2เกมมาตาย มาไกลๆอีกจักหน่อยนึง เอาในป้อมบ่ได้เนาะเพราะว่าเลือดมันยังแบบยังเต็มเลย ถ้าว่าดักนี่สิบ่ได้บ่ได้เงินนะแต่ว่า
Request backup.
โอเค เข้าเชียว เข้าเชียว
Request backup.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลอดเสยอ่ะ
An ally has been slain.
โอเค
Request backup.
หลอดเสยเมื่อกี้นะ ไม่ใช่วะ
An enemy has been slain.
หลอดวะวันนี้ เอานี่หลอดวะ เอาวะ
You have been slain.
บ่หลอดนะโอเค สนบ่สน เอามันสวย
Killing spree.
เรียบร้อย มันก็สิชนะอยู่เนาะ เพราะว่าทีมเขาเกินนั่นแหละแต่ว่าแท่งบ่มี เวท2เวทเป็นตัวฟาร์ม ที่แรกมันหยาดกันฟาร์มอะไรจอห์นสันโรเจอร์
An ally has been slain.
โอแมนมอดโคบกับโรเจอร์
An enemy has been slain. Double kill.
แล้วก็ไอตัวใหม่นี่เนาะ
An ally has been slain.
อามอนอานอนอามอน <laughs> อามอนหรืออานอนเนาะ
Launch attack!
แอนนอนบ่อีหยังวะ ซื้อยังบ่ ลิง ลิงโอ้โห โอ้ตีปั๊มแบบเฟี้ยวๆเลย ตีปั๊มแบบเฟี้ยวๆเลย ไฟจิปาให้นี้เนาะ
Mega kill!
ไฟจิปาให้นี้ลิง ลิงลิงกังโอ้โห <laughs> จุก โอ้
You have been slain.
3-1 จิบหายเลย จิบหายเลย
Initiate retreat!
ฝ่าวจบนะครับฝ่าวจบจบแล้วก็ เป็นที่เล่นง่ายเนาะ
Unstoppable!
เอาฝ่าวจบไป
Enemy killing spree.
ความกลางยังไม่ได้ บ่ถือหวยเนาะใครถือหวยก็ บอกมาเนี่ย ซื้อหวยแต่บ่ถือหวยบ่ถือลอตเตอรี่ ถือรางวัลที่1นะแจกคนละ แสนแสนกีบ
An enemy has been slain.
17 คน 1,700,000 มันคือ อันนั้นแท้ คอยเล่นจังซี่แท้ฟิกเกอร์เอานะสนใจ
Monster kill.
คอย อันนี้วะ โอ้
You have been slain.
โอ้ย
Your team destroyed a turret.
เอาโลหลา ยางมาพอดีเนาะ เอาโลหลามันยางมาพอดีเลย ก็เปิดเสียงไมค์แห้งอยู่ เปิดบ่แห้งก็บ่ได้ยินเสียงกันอีกแล้ว รอยโรเจอร์ มีเกาะมีเกาะโอ้จุกดีๆ เหลือ 1% อยู่นะ
Godlike. An ally has been slain.
โดนลิงนะ โดนลิงกัด ลิงสแมักัด อันแน่มาเยยอย่าเยยนะที่เขามีแทง ช่วงนี้มันเล่นได้อยู่ มีคนมากันเลย จอห์นสันไปกับอันนั้นเนาะ มาแล้ว มาแล้วกัน ลองหัดกับจอห์นสันแล้ว
Request backup. You have slain an enemy.
เรียบร้อย เอาโลลาใช่เอาโลลา
Launch attack.
เอาโลลาอยู่นี่
An ally has been slain.
เอา
Shut down. Double kill.
หน้าก็มีหลังก็มี โปกิโตะนี่สามารถเก็บหาได้เนาะ
Legendary.
เอ้ยอย่านะอย่านะ มันไวโพดมันไวโพด ของสโลว์สโลว์ให้มันดู เว้ย ส้นอีกบานหนึ่งนี่ใต้เลย
Your team destroyed a turret.
นะ หกหา เฮ็ดเป็นเลนไปแล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เกมเขาซีเรียสเฮาเล่นก็ได้ หมูซีเรียสเนาะ แต่เขาบ่ซีเรียส เขาบ่ซีเรียสเนาะ คนอื่นมันซีเรียสสร้างมัน
An ally has been slain.
เรียบร้อย มันเล่นเอามันกับหมดคมนะ
An ally has been legendary.
เรียบร้อยเขา บ่ไปซอยบ่จักกันบ่จักกัน บ่รู้จักกันบ่รู้จักกันบ่ซอย นี่ข้อยอยากฟิกเกอร์เข้าไปเอาหาเอาละลา นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
Killing spree.
จอนสันมา ลิงมาลิงมา อยู่ไสละบังหำ อยู่ไสละบังหำโอ้ยจุกคักแท้เนาะ จุกคักแท้ เนาะ
Our turret has been destroyed.
จึบ เฮ้ยลิงดันลิง ดัน
Our turret is under attack.
ดันดันมาดันดอง ตีหนึ่งตีสองลิงกระดานปลอม เรียบร้อยโอ้ยสายดันเลยเนาะ
Legendary!
วับวับไปดันไปมากกว่าจังเลย อะไรมาอยู่ที่มา แฟนนี้เอ้ยแฟนนี้มา มาแล้วลูกจ้าแฟนนี้ โอ้ฟิกเกอร์ทำงานมาแล้วนะ
An ally has slain Lord.
ฟิกเกอร์มันทำงานมาแล้ว ถ้าไปแล้วค่อยสิโดนเอาอีเนี่ย อีสไน เปอร์
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
ที่เหรียญมาสิ มา โอ้ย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 
Legendary.
แต่หลอดมาแล้วหลอดมาแล้วเฮ้ยลิงลิง ลิงสแมั <laughs> ลิงสแมัโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปลินได้ ลิงสแมั
Mega kill.
โอเค เฮ้ยไอ
Ally has been slain.
อีนังยิงไปใส่วาเมื่อกี้นะ โอเคเรียบร้อย
Your team destroyed a turret.
น่าจะชนะเนาะชนะละเดี๋ยวสิแบ่งไปสองตัวเนาะเกมนี้มันจะไวกว่า
Legendary. Wiped
ไปเกิดนะเอาโลลา กินน้ำแข็งนะ ได้ปะ ได้ปะล่ะโอเค กาวันนี้ให้มาคลิปในกากดติดตามไว้เด้อสำหรับมื้อนี้ ไปละบ๊ายบาย กลับไว้ในจักหน่อยเนาะ